การที่เราไม่รู้บางเรื่องอ่ะมันจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นไหมพี่ว่าใช่นะเพราะว่ามนุษย์อ่ะเวลาเรามีความอยากที่จะเรียนรู้อ่ะรู้สึกว่าอยากเรียนรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เราลืมไปว่าเราเรียนเรารับเข้ามาแต่เราไม่เคย unlearn หรือไม่เคยทำให้ความรู้นั้นอ่ะมาใช้เป็นกระบวนการที่ใช้ชีวิตได้จริงเลยเราเรียนรู้รับข้อมูลข่าวสารแล้วก็มาอยู่ในหัวสมองเราอะสมองเราเต็มไปด้วยความรู้ที่แน่นมากมายแต่มันไม่มีพื้นที่ว่างเลยอะไม่มีพื้นที่ว่างให้ตระหนักรู้หรือให้นำความคิดมาใช้จริงแล้วมาเรียนรู้กับความผิดพลาดของตัวเราเองอะพอได้มาใช้ชีวิตแล้วได้เรียนรู้อะมนุษย์ต้องมีการพักผ่อนบ้างมนุษย์ต้องมีการนอนเพื่อที่จะไม่คิดมนุษย์ต้องมีการไปเที่ยวเพื่อที่จะแบบได้เอาสิ่งที่เรียนรู้ออกไปแล้วตระหนักรู้เป็นประสบการณ์ของตัวเองสรุปง่ายๆเรารู้สึกว่าเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องเอาการเรียนรู้มาเป็นกระบวนการเพื่อให้เราได้คิดวิเคราะห์สังเคราะห์เพราะถ้าเราคิดวิเคราะห์สังเคราะห์เป็นเราก็เลือกรับข้อมูลข่าวสารที่มันเหมาะกับเราที่เราชอบได้ มันก็จะมีพื้นที่ว่างให้เราอะแล้วเราว่าพื้นที่ว่างนั้นแหละมันคือความสุขที่เรียบง่าย